การทำมาหากินเศรษฐกิจดีค้าคล่อง เรื่องปากเรื่องท้อง สมัยรัฐบาลทักษิณอยู่ในความทรงจำ แต่ผ่านมาหลายรัฐบาล มันทำไมไม่เหมือนกับรัฐบาลทักษิณ
พูดถึงคุณทักษิณอาจารย์
เออ
ท่านก็เป็น คนที่เรียกว่าตายยาก คนที่เขามีอำนาจแล้วก็ถูกโค่นอำนาจถูกรัฐประหารเนี่ย ปกติเนี่ยถ้าคนทั่วไปเนี่ยคงจบไปแล้วแต่ทำไมคุณทักษิณเนี่ยยังกลับมาได้มามีอำนาจใหญ่โตได้อีกทีนึงเนี่ยจริงๆมันเป็นเพราะอะไรอาจารย์ลองวิเคราะห์ให้ดูนิดนึงได้ไหมครับ
เออ เออ ทำไมคุณอยากเอาเรื่องนี้มาคุย มันมีอะไรที่ เป็นจุดประเด็นที่จะต้องเอาเรื่องนี้มาถาม
เพราะว่าถ้าเทียบกับนายกหรือผู้มีอำนาจละกันนะครับหลายๆท่านที่ผ่านมาเนี่ยพอหลังจากหมดอำนาจไปแล้วไม่ว่าจะด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ยหายไปเลยไม่ได้อยู่ในกระแสอะไรใดเลยแล้วการที่เขาจะไปรวบรวม พลพรรคพรรคพวกมันก็เป็นเรื่องยากแต่เป็นคุณทักษิณก็ทำได้นี่ผมสงสัยมากเลยครับอาจารย์
เออน่าคิดนะ ผมเองนี่ที่ทั้งที่เป็นสว คิดมาโดยตลอดว่าหนึ่งการปฏิวัติรัฐประหารเนี่ย มันไม่น่าจะมี เฮ้ยแต่ก็มีมาจนได้ แล้วก็นั่งดูการเมือง ตอนที่เป็นสวมาจนกระทั่ง หมดวาระ มองแล้ว ให้พลเอกประยุทธ์ขึ้นมาเนี่ยทักษิณคงจบไปแล้ว มันเกือบยี่สิบปีอ่ะคุณคิดดูอ่ะ สี่แปด สี่เก้ามันเกือบยี่สิบปี ยังไงยังไงก็ไม่น่าจะกลับมามีอำนาจ ยิ่งใหญ่ในประเทศไทยได้ แปลว่าทั้งการปฏิวัติรัฐประหารผ่านการชุมนุมประท้วงขับไล่ หนีไปต่างประเทศแล้ว เฮ้ย ผมก็คิดมาตลอดเวลา คงจบหมดสิ้น ในที่สุดก็กลับมาแบบคนแก่ๆคนหนึ่งที่มาอยู่ในประเทศไทย และไม่เคยคิดเลยว่า จะกลับมามีอำนาจได้เหมือนเก่า และวันนี้ เขาสามารถเอาลูกเขา คุณแพทองธารมาเป็นนายกรัฐมนตรีก็คือตัวเขานั่นแหละ จึงมีความรู้สึกเหมือนคุณน่ะที่ถามมา มนุษย์เรานี่ถูกฆ่าไปจากอำนาจเกือบยี่สิบปี กลับมาได้ แปลว่ามันต้องมีดี จึงกลับมามีอำนาจได้แน่นอนหลายคนที่ไปจากประเทศไทยแล้วอาจจะกลับมาเมืองไทยได้ แต่ก็กลับมาเหมือนกับคนแก่คนเฒ่าคนหนึ่ง กลับมาถือศีลกินเจนะอยู่แบบใช้ชีวิตแบบปกติสุข หรือจอมพลถนอมก็ไปแล้วก็กลับมาได้ต้องบวชกับเอ่อต้องต้องบวชเป็นเณรแล้วกลับเข้ามา
นี่เราย้อนกลับไปถึงสมัยท่านปรีดีเลยนะกลับก็ไปเลย
เออ เออบางคนจอมพลปไปแล้วไปเลยท่านปรีดีไปแล้วไปเลยจอมพลถนอมกว่าจะกลับได้ก็โอ้โหสาหัสสากัน แต่คุณทักษิณนี่ก็ไปเกือบยี่สิบปี กลับมาได้เนี่ย แล้ว ผมก็ลองนั่งวิเคราะห์ประเมินว่าที่เขากลับมาได้เนี่ยมันน่าจะมีเหตุผลสักประมาณ สิบอย่าง นะลองประมวลประมวลเอานะคนอื่นอาจจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยเห็นต่างยังไงก็แล้วแต่ แต่มองอย่างผมมองผมว่า ข้อหนึ่ง รัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ย ที่มาโดยการปฏิวัติรัฐประหารหรือรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง จะกี่รัฐบาลก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่เราเห็นหลักๆรัฐบาลอภิสิทธิ์รัฐบาล อื่นๆที่มาแทนคุณทักษิณ ยังไม่มีรัฐบาลใด ที่มันฝังไว้อยู่ในความรู้สึกความทรงจำความพออกพอใจประทับใจกับพี่น้องประชาชน เหมือนกับ รัฐบาลทักษิณ ผมจึงพูดอยู่ตลอดเวลาว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ย มีโอกาสมากกว่าคุณทักษิณทั้งเวลาและอำนาจ แต่ก็ไม่สามารถไปยืนอยู่ในหัวใจ ของพี่น้องประชาชนคนไทยได้ คุณทักษิณ เกือบยี่สิบปี ยังอยู่ในหัวใจของคนไทย คุณว่าอัศจรรย์ไหมล่ะ ประการที่สอง ผลงานของรัฐบาลทักษิณ มันอยู่ในความทรงจำของพี่น้องประชาชนคนไทยตลอดมาเกือบยี่สิบปี เช่น สามสิบบาทรักษาทุกโรค เดี๋ยวนี้ใครไปโรงพยาบาลพยาบาลก็จะนึกถึงคุณทักษิณ กองทุนหมู่บ้าน การทำมาหากินเศรษฐกิจดีนะ ค้าคล่อง เรื่องปากเรื่องท้อง สมัยรัฐบาลทักษิณเฮ้ย มันอยู่ในความทรงจำแต่ผ่านมาหลายรัฐบาล มันทำไมไม่เหมือนกับรัฐบาลทักษิณ มันไม่คึกคัก นี่แหละครับ จึงเป็นเรื่องที่คนเห็นเป็นรูปธรรม ทั้งๆที่รัฐบาลมาจากการปฏิวัติเกือบเก้าปี ยังไม่มีผลงานอะไรที่ประชาชนจับต้องได้แล้วอยู่ในความทรงจำเหมือนกับสามสิบบาทรักษาทุกโรคและกองทุนหมู่บ้านประการที่สามคุณทักษิณเนี่ยเขามีมวลชนคนของพรรคเนี่ยที่แน่นอนชัดเจน เหนียวแน่น แล้วก็ เพื่อไทยหรือพลังประชาชนจะเปลี่ยนไปยังไงแบบไหน เขาก็ยังมีมวลชนคนของเขาเนี่ย แน่น พูดง่ายๆว่า ยังจงรักภักดีในพรรคแบบเข้มข้น แม้ว่าจะจางออกไปบ้างแตกออกไปบ้างแต่ ส่วนใหญ่ยังอยู่ ในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆไม่ว่าจะพลังประชารัฐหรือพรรคของพลเอกประยุทธ์หรือพรรคการเมืองอื่นๆก็ไม่ได้เหนียวแน่นเหมือนพรรคของ คุณทักษิณ
เรียกว่า เอฟ ซี เหนียวแน่นเลยนะอาจารย์
เออเออต่อไปเลยก็ได้ก็แปลว่าข้อที่สี่นั่น เอฟ ซี ของคุณทักษิณเนี่ยเขาเหนียวแน่นจริงๆนะ ไม่ว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบ ใครจะโจมตีกล่าวหายังไงแต่เขาก็ยังมี เอฟ ซี อยู่ ในขณะที่ เอฟ ซี ของคุณอภิสิทธิ์ของคุณชวนหรือของใครก็แล้วแต่เถอะ มันไม่มีใครที่มันเหนียวแน่นเหมือนคุณทักษิณเนี่ยเกือบยี่สิบปี ผมแปลกประหลาดมากทั้งๆที่คุณอภิสิทธิ์หนุ่มกว่ารอกว่า แต่ กลับไม่มี เอฟ ซี ที่เหนียวแน่นเหมือนเขา ประการที่ห้าเขามีพรรคการเมืองของเขาเข้มแข็งตลอดมาเลือกตั้งกี่ครั้งเขาก็ชนะมาอันดับต้นๆเกือบทุกครั้งเพิ่งจะมีการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ยแพ้พรรคก้าวไกลไปนิดหน่อย ชี้เห็นว่าเป็นยังไงครับก็พรรคของเขาอยู่ในความนิยมของประชาชนตลอดมาไม่ว่าจะเป็นไทยรักไทยพลังประชาชนหรือเพื่อไทยโดนปฏิวัติรัฐประหารเป็นฝ่ายค้านเฮ้ยเลือกตั้งกี่ครั้งคนก็ยังเลือก แล้วก็ยังเป็น พรรคการเมืองที่เป็นหลักมาโดยตลอดในขณะที่พรรคการเมืองอื่นๆมีแต่เล็กลงเล็กลงและบางพรรค ก็หายไป ประการที่หก เขามีฐานข้าราชการที่เข้มแข็งอันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ เพราะว่าสมัยที่คุณทักษิณเป็นใหญ่เป็นโตมีอำนาจอยู่นั้นข้าราชการพวกนี้อาจจะเป็น ซี สี่ ซี ห้า ซี หก แต่วันนี้เป็นยังไงครับ เป็นอธิบดีเป็นปลัดกระทรวงเป็นผู้นำเหล่าทัพเป็นผู้นำหน่วยต่างๆก็แปลว่ากลับมาเป็นฐานที่เข้มแข็งในการขับเคลื่อนงานของเขาเรียกว่าทั้งงานการเมืองและงานส่วนราชการก็ไปควบคู่กันได้เป็นอย่างดีประการที่แปดเขามีบุคลากรทางการเมืองที่พร้อมมากกว่าพรรคการเมืองอื่น พรรคประชาชนคุณสังเกต ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่คนหนุ่มคนสาวยังไม่มีประสบการณ์ทางการเมือง และพรรคการเมืองอื่นๆก็มีเสียงเล็กเสียงน้อยบางทีก็ไปรวมมาจากนู่นจากนี่ แต่พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของเขามีประสบการณ์ทางการเมืองทั้งในพื้นที่และในการบริหารราชการแผ่นดินเรียกว่ามีความพร้อมมากกว่าพรรคการเมืองอื่นๆในเรื่องตัวคน ประการที่เก้า ผ่านความเจ็บปวดทุกข์ยากมากว่าพรรคการเมืองอื่นๆเคยถูกการชุมนุมประท้วงขับไล่ นะฮะและก็ผ่านการปฏิวัติรัฐประหารมาอย่างน้อยสองครั้ง ซึ่งพรรคการเมืองอื่นๆไม่เคยโดนแบบชนิดฉกาจฉกรรจ์เหมือนกับพรรคของคุณทักษิณ คนเราถ้ามันผ่านความเจ็บปวดผ่านอุปสรรคผ่านปัญหา มันก็ทำให้เข้มแข็งและก็สามารถที่จะรู้เท่าทันกับสถานการณ์ทางการเมืองมากกว่าพรรคอื่นๆหรือเหนือกว่าคนอื่นๆในทางการเมืองด้วยกัน และประการที่สิบผ่านคุกผ่านตารางและผ่านการหนีไปอยู่ต่างประเทศมาเป็นสิบสิบปี มันทำให้เข็ดขยาดและต้องระมัดระวัง ไม่กระทำผิดซ้ำเหมือนกับพรรคพวกและบริวารและที่ตัวเองเคยโดนมาแล้วจะต้อง มีความระมัดระวังอย่างยิ่งยวด อะไรที่ทำให้ติดคุกติดตารางอะไรที่ทำให้ต้องหนีไปอยู่ต่างประเทศ ต้องไม่ให้เกิดขึ้น ถ้าขืนเกิดขึ้นอีก <laughs> อันนี้แปลว่าจบศูนย์สิ้นแล้วกับชีวิตทางการเมืองและพรรคการเมืองของเขา และประการสุดท้าย แต่ละคนในพรรคการเมืองรวมทั้งตัวเขา มีบทเรียนอย่างที่ผมบอกมาแล้ว เมื่อพรรคการเมืองคนทางการเมืองในพรรคของเขามีบทเรียนมา จึงต้องทำให้ทุกคนนั้น ระมัดระวังและต้องเข้มแข็งในการยืนหยัดต่อสู้ ซึ่งพรรคการเมืองอื่นๆรวมทั้งพรรคประชาชนคนรุ่นใหม่นี่ไม่มีประสบการณ์แบบนี้จึงไม่เข้มแข็งเหมือนพรรคเพื่อไทยของคุณทักษิณนี่แหละครับ ผมจึงมองว่าการที่เขากลับมาได้นั้นนอกจากตัวเขาแล้ว พรรคของเขาบริวารว่านเครือของเขารวมทั้งมวลชนของเขา ทุกส่วนมีส่วนอย่างสำคัญ ทำให้เขา กลับมามีอำนาจกลับมายิ่งใหญ่และเป็นผู้นำของประเทศไทยได้ อัศจรรย์พันลึกครับคนแบบนี้ หายาก